ส่วนสมุทรสาครเนี่ยทีแรกเตรียมว่าจะเปิดตลาดกลางกุ้งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปมาพอตรวจเชิงรุกแล้วโอ้โหเจอเยอะวันละเกือบพันขนาดนั้นก็เลยต้องเลื่อนออกไปนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็มีการประชุมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วก็เคาะออกมามีคำสั่งเข้มงวด3ข้อเกี่ยวกับการจัดการของตลาดกลางกุ้งนะครับโดยคุณธีรพัฒน์
ค่ะ
คัชมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมแล้วก็มีมติออกมาว่าขณะนี้เนี่ยพื้นที่ตลาดกลางกุ้งของสมุทรสาครได้คัดแยกผู้ป่วยออกจากพื้นที่ไปละแล้วก็อยู่ระหว่างสอบสวนโรคในผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกจำนวนหนึ่งดังนั้นถ้าจะให้ดำเนินการซื้อขายอะไรต่างๆที่สนามกลางกุ้งได้เลยเหมือนก่อนหน้านี้อาจจะทำให้เกิดการระบาดของโรคขึ้นอีกจึงมีคำสั่งโดยสรุปออกมา3ข้อครับ1ก็คือห้ามเปิดดำเนินกิจการใดๆให้หยุดการซื้อการขายการค้าการกระทำการใดๆที่เกี่ยวกับการแปรรูปกุ้งและสัตว์น้ำประเภทอื่นในตลาดกลางกุ้งเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีการปรับปรุงสุขาภิบาลให้ถูกสุขลักษณะก่อน 2 ให้ไปปรับปรุงอาคารหรือว่าที่พักอาศัยในตลาดกลางกุ้งให้มั่นคงแข็งแรงและกำหนดจำนวนผู้พักอาศัยให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และจำนวนห้องพักเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซ้ำและ 3 เมื่อดำเนินการตาม2ข้อที่ผ่านมาเสร็จแล้วให้เสนอแนวทางในการปรับปรุงตลาดมาให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาก่อน เมื่อปรับปรุงตามที่เสนอเสร็จถึงจะให้เริ่มซื้อขายคัดแยกแปรรูปกุ้งและสัตว์น้ำอื่นได้หรือเปิดดำเนินการในอาคารหรืออาคารที่พักอาศัยได้ทั้งนี้ถ้าใครฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมีโทษตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ผิดมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดฉุกเฉินคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยคำสั่งฉบับนี้ให้มีผลตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์คือวันนี้ไปจนถึง 15 กุมภาพันธ์ 2564 หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนบรรยากาศภายในตลาดกลางกุ้งนั้นหลังจากที่เมื่อวานนี้แรงงานร่วมกับทางเทศบาลนครแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขกวาดล้างฉีดน้ำยาคลอรีนเข้มข้นไปแล้วเมื่อเช้าที่ผ่านมาแรงงานข้ามชาติก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ข้างในตามปกติไม่ได้เคลื่อนย้ายสิ่งของอย่างใดเพราะว่าต้องรอให้เจ้าของแพหรือว่านายจ้างเข้ามาในพื้นที่ก่อนหลังจากนั้นถึงจะลงมือช่วยกันปรับพื้นที่แพที่ตัวเองเป็นลูกจ้างอยู่ให้เป็นไปตามคำสั่งของจังหวัดครับ
ขณะที่นายกิติเรืองวิไลพรพยาบาลวิชาชีพนะคะก็มีการพูดเพิ่มเติมถึงคำสั่งที่ประกาศออกมาบอกว่าเรื่องของการเปิดตลาดกลางกุ้งนั้นคือตอนนี้เปิดแล้วแต่ว่าเปิดให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาทำความสะอาดค่ะเรื่องของการเปิดขายเนี่ยต้องรอเคาะรอประเมินสถานการณ์อีก7วันด้วยกันคราวนี้ก็เลยมีคำถามว่าแล้วโรงพยาบาลสนามล่ะจะต้องรื้อถอนเลยไหมก็มีการชี้แจงนะคะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอการพิจารณาตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์คลี่คลายขึ้นก็จะรื้อถอนโรงพยาบาลสนามด้วยล่ะค่ะขณะที่เจ้าของแพต้นอ้อต้องบอกว่าเป็นร้านใหญ่เลยเพราะว่ารับซื้อกุ้งรายใหญ่ในตลาดกลางกุ้งเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศไปถามก็หน่อยสำหรับผู้ค้าค่ะเจ้าของร้านก็ชื่อว่านายจตุพลคือบอกว่าภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าก็เอาใจช่วยเหมือนกันรวมถึงวันนี้ที่มาตลาดกลางกุ้งเนี่ยเพราะว่าตั้งใจจะเข้ามาปรับปรุงพื้นที่จะมาทาสีใหม่รวมถึงให้ลูกน้องเนี่ยมาช่วยทำความสะอาดด้วยทุกแพทุกแผงที่ขายเนี่ยต้องสะอาดทั้งหมดเลยคือถ้าเกิดว่าเปิดมาใหม่รอบนี้รูปแบบของตลาดก็จะเป็นแบบใหม่ด้วยนะคะตั้งแต่ประตูทางเข้าฉากกั้นระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายในแต่ละร้านตลอดจนการปรับปรุงทุกจุดเพื่อให้เป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแนะนำแล้วก็เป็นไปตามที่ทางจังหวัดสมุทรสาครได้กำหนดเอาไว้ผู้ค้าบอกว่าส่วนตัวมองว่าดีเลยทีเดียวที่มีการยกระดับมาตรการในการป้องกันแบบนี้รวมถึงเจ้าของแพทุกคนก็ให้ความร่วมมือด้วยเพราะว่าต้องการกลับมาค้าขายได้อีกครั้งหนึ่งกลับมาค้าขายได้แบบปกติเป็นอย่างดีด้วยแล้วทุกคนบอกว่าอยากจะกลับมาเปิดให้ได้เร็วที่สุดแต่ว่าเจ้าของแพก็บอกว่าอยากกลับมาเปิดได้แต่ว่าไม่ต้องรีบร้อนมากนะ
ครับ ครับ ครับ
คือขอให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้รับความเชื่อมั่นจากคุณหมอก่อนและเราเองก็สัญญาว่าจะกลับมาเปิดขายรวมถึงก็สัญญาด้วยว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปตามความปลอดภัยทั้งต่อผู้ซื้อและก็กับผู้ขายด้วยล่ะค่ะ
ทีนี้ว่าถึงแม้ว่าคำสั่งที่ออกมาเนี่ยบอกว่าจะต้องยังไม่เปิดขายก่อน 1-15 กุมภาแต่ก็มีบอกท้ายไว้นะครับว่าจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงดังนั้นก็อาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้โดยท่านรองผู้ว่าเนี่ยบอกว่าในส่วนของตลาดกลางกุ้งตอนนี้คือเปิดให้เข้าไปได้ในส่วนของผู้ค้าอะไรต่างๆเข้าไปปรับปรุงแผงร้านทาสีรั้วจัดระเบียบภายในอะไรต่างๆให้มันเป็นไปตามมาตรฐานแต่ยังไม่อนุญาตให้ขายนะครับโดยระยะเวลาดำเนินการที่ว่านี้เนี่ยทั้งในส่วนของร้านค้ากับแพต่างๆที่มีอยู่ราว50แพก็ตกลงกันทำความสะอาดปรับปรุงสถานที่ต่างๆนานาเดี๋ยวใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์แล้วจะติดต่อให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปประเมินว่าที่ปรับปรุงอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรการที่กำหนดร่วมกันหรือยังถ้า1สัปดาห์วันนี้วันที่1นะนับไป7วันพอไปตรวจเสร็จปุ๊บถ้าหากว่ามันโอเคแล้ววันที่8อาจจะเปิดขายได้แต่ถ้าหากว่ายังไม่โอเคมีตรงไหนต้องแก้ไขก็ไปแก้ไขจนกว่าจะผ่านการประเมินผ่านเมื่อไหร่ก็กลับมาเปิดได้เมื่อนั้นครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เองเปิดได้แต่ว่าเปิดให้มาทำความสะอาดปรับปรุงพื้นที่เท่านั้นก็เกรงว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดแต่ว่าเปิดการค้าการขายเนี่ยต้องรอประเมินอย่างน้อย7วันด้วยกันเพราะว่าภาพรวมสมุทรสาครเองยังเป็นจังหวัดสีแดงเข้มอยู่ก็ต้องประเมินกันเป็นรายวันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ